8:14 นาทีแล้วนะครับ นี่คือขบวน ปั่น น้อมรำลึก ถึงพ่อร9ที่ปั่นออกมาจากลานปูนอ่างเก็บน้ำบางพระเมื่อช่วง 6:30 นาที นะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ปั่น วนกลับไปที่อ่างเก็บน้ำบางพระในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่า บางพระพื้นที่ป่าในเมือง เพื่อไปประกอบพิธีน้อมรำลึกถึงพ่อร9พ่อผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย นะครับ วันนี้ลูกๆใน เครือข่ายจักรยานภาคตะวันออก นะครับ ก็ขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกกลุ่มจักรยาน ที่มา แสดงออกถึงความจงรักภักดี ที่มีต่อพ่อร9ของพวกเรานะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะ ถึงอ่างเก็บน้ำบางพระแล้วนะครับ อีกไม่กี่กิโลแล้วนะครับ ในนามผู้จัด กิจกรรม นำทุกท่านมารำลึก ถึง พ่อร9วันนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกๆกลุ่มจักรยาน นะครับ ขอบคุณ ทีมงาน ขอบคุณมาเชล ขอบคุณเพื่อนสมาชิก ที่ร่วมสมทบปัจจัย มาร่วมกันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้และขอขอบคุณ เพื่อนสมาชิกที่ นำสิ่งของ มา ร่วมในกิจกรรม เพื่อให้เพื่อนสมาชิก ได้ รับประทานเช่นข้าวต้มมัด เช่น ปาท่องโก๋ นะครับน้ำเต้าหู้นะครับ ขอขอบคุณทีมงาน ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ พื้นที่ ป่าในเมือง เขตห้ามล่า สัตว์ป่าบางพระ